ครับทุกคนวันนี้มานำเสนอ Assassin ยอดนิยม Zeratul ครับ ตัวละครจากเกม StarCraft 2 Zeratul เป็น Assassin ตีใกล้ที่มีความสามารถในการล่องหน หมุนรอบตัวปาระเบิด slow แล้วก็ blink แล้วก็กางวอยข้อเป็นตัวที่ปั่นป่วนและน่ารำคาญมากตัวหนึ่งเพราะแม่งล่องหนได้ และแม่งชอบมาตุ๋ยแนวหลังเราไม่รู้เป็นอะไร อีกฝั่งก็มีเหมือนกันตานี้ ด่านนี้เป็นด่านของ Spider Queen ด่านที่เหมาะแก่การเคลียร์ creep แล้วก็การวิ่ง gank เหมาะเลยฝั่งเรามีเดียโบกับไทแลนเด้ช่วยวิ่ง gank ได้ อีกฝั่งมีโมลินไทแลนเด้เหมือนกันเว้ย ตอนนี้น่าจะออกมาสูสีอยู่ โหลดนานจัง โหลดเร็วๆสิเดียโบ อยากได้อาร์เทนิสบ้างแฮะ แต่ต้องซื้อ StarCraft 2 ถึงได้ ดูแล้วน่าจะเจอ Zeratul ชนกับ Zeratul กันเอง อย่างนี้อัพบล็อกน่าจะดี เอ๊ะแต่แม่งมันโดนไทคัสยิงรัวๆบล็อกหายหมดพอดี talent แรกเอาอะไรดี อ้างอิงจากอีกฝั่งแล้วกัน อีกฝั่งเขาอัพอะไรกัน เราอัพมาแก้ทางเขานี่แหละ Regeneration Master ก็ได้ ด่านนี้เก็บโกบเยอะ มีโกบให้เก็บทั้ง3เลน แป๊บเดียวเพียบ น่าจะเป็นเดียโบกับเทเลนเด้วิ่ง gank แล้วก็ต้องมีคนโซโล่บนคนหนึ่ง ปัญหาคือใครจะโซโล่นี่แหละ จะให้ healer solo ก็ใช่ที่เคลทาร์ก็บอบบางเกินไป เรื่อง laning ช่างมันแล้วกันตานี้ <laughs> บวกไปเถอะง่ายดี ในฐานะต้องตัวล่องหนต้องไปเปิด scout เอ้ย Zeratul ไม่โดนเลย ชิบหายแล้ว อีกฝั่งก็ไม่โดนเหมือนกัน ถือว่าเจ้ากันไป เฮ้ยกวนตีอะไรเฮียเนี่ย เฮ้ย เดียโบเราแย่แล้ว หายไปแล้ว โอ้โหตานี้ดูแล้วน่าจะหิน ไม่กล้าออกไปเลย ดูน่ากลัวไงไม่รู้ โดยเฉพาะไทคัสเนี่ย ยิงแรงแรง มีตัวซ่อนอยู่นี่เอง เมื่อกี้เห็นว่าแวบ น่ะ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 เห็นน่ะดี Talent 4 Focus Attack จะได้ฟันแรงๆ burst ให้ตายไว้ เลนล่างมี2ตัวนี้ด้วยมีตัวซ่อนอยู่จริงๆเมื่อกี้ ไม่โดนเซิร์ฟนี้ delay วันนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลี ping ก็น่าจะพอเล่นได้แหละ แต่ก็ถือว่าเยอะ ตูมระเบิดตาย สวยงาม โอ้เมื่อกี้มันสวยงามจริงๆพายุครั้งเมื่อกี้ แย่แล้ว Zeratul อีกทีเดียวไม่ทัน Zeratul อีกฝั่งเขาว่าปาดกว้างมา ไหนแล้วเก็บโกบมาแล้วเราควรจะวิ่งเก็บโกบ3เลน โอ้ย รู้สึกบอบบางจริงๆเป็น Zeratul เกิดมาดันตัวบอบบาง อย่าเพิ่งตาย ไม่น่ารอด โอ้มันเยอะไปไหนเนี่ย โคตรเยอะเลย แรง โอ้ยตายหมด เล่นยากจริง ตายสิไทยคัดแหลมหน้าขนาดนั้น เจมเรายังอยู่ครบไหม เจมเราน่าจะอยู่ครบต้องออกไป ดีนะตายแล้วเจมไม่หายหมด ตอนนี้ลำบากจริง บิงเข้าไปไม่มีแต่รับตีน เอา Wormhole จะดีหรือเปล่าวะ ตาย อีกฝั่งเขาส่งเจมแล้ว เราก็ส่งเขาบ้าง เราได้ครบก่อนด้วย เลเวล7 of Follow 2 ให้ฟันแรงขึ้นไปอีก เป็น combination ที่แข็งแกร่งจริงๆของตัวนั้น เฮ้ย อาร์ทานิสแหลมมา ตายสิ อย่างนี้ อยู่ดีไม่ว่าดี อยากพุ่งเข้ามาเฉย นั่นไทคัสไทคัสเนียนล่าง
Hey, wake up.
ใคร wake up เราอีกแล้ว ไว้แค่นั้นแหละ เอามันตายไม่ได้ ดันล่าง คนอื่นเขาดันกลางกัน ยังอยู่อีก ยังอยู่อีก ยังไม่ไปไทคัส ถอยไปสิ โอ้แย่ละตกมา มันกำลังแห่มาหาเราแน่เลย เชียร์แล้ว ไม่น่ากด skill ใส่เลย ดับเลย Ulti ถ้าไม่ตาย Void Prison นี่แหละ มีตัวไหน combo ได้บ้าง มีถ้าไม่ตายแรกของเดียโบมา combo ได้ แต่มันเบาอย่าใช้เลย มันหนีไปได้ เก็บกบเก็บกบ อุ้ยเดียโบแล้วไม่ อ้าวมูลดินติด อ้าว อ้าว ฟัน ตาย ไถคัด ไถคัดแหลม ไถคัดก็ต้องตายอย่างนี้ อ้าว ตรงนี้ก็แหลม พุ่งไปพุ่งกลับ ตาย เหลือบอสบน เฮ้ย กบล่าง ทันไหม บิง บิงไปเก็บ ปุ๊บ ทัน ทันแล้วเลเวล13 patch ที่ผ่านมาไม่นาน Wormhole โดน nerf เหลือแค่2วิจาก3วิ เพราะฉะนั้นอัพอย่างอื่นน่าจะดีกว่า Assassin Blade แล้วกัน เดี๋ยวนี้ Wormhole ใช้ยากละ เพื่อนเรากำลังจะส่ง gem ไปช่วยคุ้มกันเราก็ส่งด้วยเลย เฮ้ย แน่แน่แน่ Zeratul อีกฝั่ง gem เยอะเหรอ รอดเฉยเลย เฮ้ย มีใครไม่ได้เข้ามาในนี้ด้วย โอ้ยเลื่อนโลแล้ว ถอยด่วน กดบอไม่ได้ ไม่มี กดไม่ได้ น่ากลัวอีก Zeratul อีกฝั่ง อยู่ไหนเนี่ย หรือกลับบ้านไปแล้วก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเราส่งก่อน ก่อนที่ gem จะร่วง โอเค จะได้กลับไปสดต่อได้ รอดเฉยเลย เอ้ย ตัวนี้ สตันตัดสวยจริงๆ Assassin Blade จะได้ฟันแรงๆ จะได้ยืนสู้ Zeratul อีกฝั่งได้ด้วย แทนนิดมาโปรตอดเพื่อนร่วมเผ่าเรา อุ๊ยอาทานิสตาย เออ นั่นๆไทคัสไทคัสจะไปไหน เอามูลดินก่อนแล้วกัน เอาตัวที่ใกล้ที่สุดที่ตีได้ จะได้ไม่ต้องเข้าไปเสี่ยง เห็นไทคัสเดินลงไปทางข้างล่าง ไปตามหาซะหน่อย น่ะน่ะน่ะ ไม่ยอมกลับ เหลือแค่ Zeratul อีกฝั่ง มันจะมีใครมากันล่างไหม ตอนนี้โกบเราก็ได้ 20 อันแล้ว ได้ HP Regen มา 30 นับว่าเยอะจริงๆ ด้านไหนต่อดี เฮ้ย Zeratul น่าฆ่าเหมือนกันนะ มูลดิน ตายสิ บอลล่างอยู่ด้านล่างต่อแล้วกัน ไม่เสียหาย นั่นกวนตีนอีก แหม เมือกล่างว่างเอาเมือกล่าง ตอนนี้ตาย3นะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแหลมไปตายบ่อยเกิน วันแล้วเล่น Zeratul ต้องเล่น safe safe ไว้รออีกฝั่งไม่มี skill แล้วค่อยเข้าไป เอ้ยอีกฝั่งใช้ล่องหน กำลังแห่กันมา จะมากี่ตัวไม่รู้แต่มันแห่มาแน่ มันเห็นได้ไงเนี่ย อุ้ยเฮ้ยทำไมยังไม่ไปอีกฝั่ง stun ทันเหรอ13เขาเอา Assassin Blade มาเหมือนกัน Zeratul อีกฝั่ง ถ้าลงมาอีกฝั่งจะเห็นไหมวะ เข้าบอสกันแล้ว อุ้ยโดนนกเฉยเลย อีกฝั่งเขาเอาบุยเซอร์กันแต่เราเอาบอส ต้องไปเก็บ Zeratul อีกฝั่งหนึ่งแล้ว วิ่งตามได้ฆ่าได้ง่ายๆ เฮ้ยหายไปไหน งงเลยเมื่อกี้มันวิ่งไปทางไหนเนี่ย โอ้เลเซอร์ เฮ้ยไม่เห็นว่าโดนสตัน อ้าวพุ่งมาก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ทั้งบอสใหญ่ทั้งบอสเล็กมาช่วยดันคุ้มจริงๆ HP Regen ตอนนี้เท่าไหร่27 ต่อวิ แทบไม่ต้องกลับบ้านเลยทีเดียว Zeratul น่าฆ่ามาก พายุ เฮ้ย ตามเข้าไป อย่าให้มันรอด เฮ้ย โดนเลยหยุดเนี่ย โผล่ตัวเฉย โดนนกแน่เลย มีในตาบนหัวอย่างนี้ เขาปักเลเซอร์แล้ว ปักสักไกลเชียร์ ดีแล้วแหละ อบล้อมอีกฝั่งไว้ เน่เน่ซ่า ดันฟอร์ล่างให้แตกแล้วกัน ผมผู้เล่นตัวนี้ชอบเตะฝั่งเราเข้าไปจริงๆ คิดว่าตัวเองเป็นลีซินหรือไงเนี่ย ไปฟอร์แตก3ทางแล้ว จบได้ อีกฝั่งก็ตาย4ตัว ตอนนี้ผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ ตาย3 ปกติ Zeratul ควรจะไม่ตายเลยมากกว่า ต้องดูจังหวะที่จะเข้าอีกฝั่งดีๆ แล้วก็เก็บ blink ไว้ใช้ยามฉุกเฉินเสมอ อย่า blink เข้า ถ้า blink เข้าแล้วเราจะไม่มี blink ออก เว้นแต่เราจะอัพ Wormhole แต่ Wormhole ก็อยู่แค่2วีนะ หลังมันโดน nerf เพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าอีกฝั่ง skill หมดแล้วเผลอๆวิ่งใส่มันเลย เกิดอะไรขึ้นก็ blink ออกง่ายๆ ก็ จบแล้วครับสำหรับ gameplay ของ Zeratul วันนี้ สวัสดีครับ